ทุกคนดู ผมไม่ได้เอาขาไก่นะ อร่อยทุกคน คนก็เลยไม่ค่อยเยอะทุกคน ผมเลยได้แบบอยู่ได้ไม่นานก็ได้คิวละ ผมไปที่ตอนที่เขากำลังกินข้าวพอดีเลยผมทุกคน แบบว่ายังไม่มีใครอ่ะ ทุกคนดู อร่อยทุกคน โหมะระเขากรอบกลมกล่อมมาก ทุกคนดู กราบสวัสดีพ่อแม่พี่น้องที่รักกันทุกคนกันเลยผมทุกคนดู <coughs> คือว่าวันนี้ผมได้ทำการไปซื้อก๋วยเตี๋ยวไก่มะระมาผมทุกคนนี่ โหผมบอกเลยว่าเจ้านี้อร่อยมาก หรือว่าไก่กับมะระเขาโคตรอร่อยทุกคน แบบว่าไก่เขาลงตัวมาก น้ำซุปเขาก็ลงตัวมากทุกคนดู คือว่าผมปรุงพริกอย่างเดียวเลยครับผมทุกคน ไม่ได้ใส่อะไรเลยครับทุกคน ยังไงตอนเช้าๆขอให้พ่อแม่พี่น้องที่น่ารักทุกคนกินข้าวอย่างอร่อยอร่อยกันด้วยผมทุกคน ทุกคนดู ผมไม่ได้เอาขาไก่นะ อร่อยทุกคน อร่อยมาก พอดีวันนี้ผมไปแต่เช้า แล้วก็คนก็เลยไม่ค่อยเยอะทุกคน ผมเลยได้แบบอยู่ได้ไม่นานก็ได้คิวละ ผมไปที่ตอนที่เขากำลังกินข้าวพอดีเลยผมทุกคน แบบว่ายังไม่มีใครอ่ะ ทุกคนดู อร่อยทุกคน โหมะระเขากรอบกลมกล่อมมากทุกคนดู สุดยอด ทุกคนดู ผมบอกเลยว่าพริกเผาเขาคั่วเนี่ย อย่าใส่เยอะมากนะผมทุกคน เพราะว่ามันเผ็ดมาก ถ้าใครไม่รู้ใส่เยอะ เพราะว่าพริกเขาเผ็ดมากทุกคนดู อร่อยทุกคน ทุกคนดู กลมกล่อมมากทุกคน สุดยอดเลยอ่ะทุกคน ผมบอกเลยว่าถ้าเราไปประมาณเที่ยงๆอ่ะ คนเยอะมากทุกคน โหทุกคนเผ็ดเหมือนกันนะเนี่ย พริก ผมใส่พริกเยอะไปหน่อย ทุกคนดู ทุกคนดู ทุกคนยังไงก็ฝากกดไลค์กดติดตามพวกผมกันด้วยผมทุกคน ช่วยเป็นกำลังใจกันด้วยนะครับ โอ้ทุกคนเริ่มเผ็ดแล้วอะ ทุกคนดู โอ้พระเจ้าเผ็ดทุกคน มันเริ่มเผ็ดแล้ว อร่อยมากทุกคน ผมลาไปก่อนผมทุกคน ยังไงก็ฝากกดไลค์กดติดตามผมด้วยผมทุกคน สุดยอด